ไม่มีอะไรที่มนุษย์ทำไม่ได้ ถ้าตั้งใจที่จะทำ สวัสดีครับเพื่อนๆ และก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ฝนไม่ตกนะครับ ก็เลยมาเดิน ริมริมสวนยางนะครับ ก็จะมาเดินหา ต้นไม้ด่างหรือว่า กล้วยด่างนะครับ ไปเดินด้วยกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้ ผมจะได้ไม้ด่างอะไรบ้างนะครับ ดูจุดนี้สิครับท่านผู้ชม พลูลงยาเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่ว่าพลูลงยาชนิดนี้นะครับ ก็เป็น ชนิดที่ด้านใบ ด้านหลังใบเป็นสีเขียวนะครับ ชนิดที่ด้านหลังใบเป็นสีแดงไม่มีนะครับ ในพื้นที่บ้านผมนะครับ เยอะมากเลยนะ สวยงามมากเลยนะครับ เป็นไม้เลื้อยนะครับ ถ้าปลูกปลูกพวกนี้ก็ต้องมีเสาให้เขาขึ้นนะครับ ไปกันต่อครับ เจอไม้ด่างต้นหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชม นี่นะครับ แต่ว่าไม่มั่นใจว่าด่างแท้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาไปเลี้ยงดูนะครับ อยู่ในสวนนะครับ ไม่ได้อยู่ใน ป่าสงวนแต่อย่างใดนะครับ ต้นที่เราเห็นนี่คือใบของต้นฟักข้าวนะครับ ท่านผู้ชม ที่บ้านผมจะเรียกกันว่าขี้ปลาไฟนะครับ นี่คือใบของฟักข้าวนะครับ ฟักข้าวเนี่ยเป็นพืชที่มียา มีสารต้านอนุมูลอิสระนะครับ แถวสมุทรสงครามสมุทรสาครก็ก็ จะเอาฟักข้าวมาทำเป็น น้ำดื่มเป็นขวดนะครับ ขาย เยอะมากเลยนะครับ เจองูด้วยนะครับ เป็นงูสายพานนะครับ งูสายพานนะครับ ต้องสังเกตดิ ถ้าไม่สังเกตก็จะมองไม่เห็นนะครับ ตัวเล็กมากเลย น่าจะเล็กกว่ามวนบุรีนะครับ อยู่โคนยางเลยนะครับเนี่ย ก็ มาเจอต้นพญาจงอางด่างนะครับ ต้นนี้เป็นชนิดที่ลำต้น เป็นสีน้ำตาลอ่อนลายๆนะครับ ก็มีด่างไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวด่างเขานะครับ มีอยู่ทั้งหมด สี่ใบนะครับ แต่ก็ ด่างใบเดียวนะครับ สวยมากนะครับ ว่านพญาจงอางนะครับ เดี๋ยวต้นนี้จะเอาไปเลี้ยงไว้ดูนะครับ อยู่ติดโคนยางเลยนะครับ นี่ก็คือต้นเสน่ห์จันทร์นะครับ ท่านผู้ชม เสน่ห์จันทร์ก็จะขึ้นอยู่ตามในสวนเนี่ยมากพอสมควรนะครับ แต่ก็ ไม่มากเท่าตรง ริมน้ำข้างสวนนะครับ ริมสวนก็จะมีกล้วยต้นดำนะครับ ที่โตแล้วด้วยนะครับ ถ่ายให้ชมกันนะครับ นะครับ เป็นกล้วยป่านะครับชนิดที่ลำต้นเป็นสีดำนะครับ เป็นกล้วยสายพันธุ์ที่หายากมากนะครับ แต่ว่าในพื้นที่บ้านผมก็ ยังพอหาได้นะครับ ลำต้นเขาเป็นสีดำนะครับกล้วยชนิดนี้นะครับ ตอนต้นเล็กใบก็จะลายนะครับแต่ว่าพอโตขึ้นไม่มีไม่มีลายนะครับ สวยมากนะครับ กล้วยต้นดำนะครับ ถึงจุดนี้ก็มาเจอต้นไม้ป่าชนิดหนึ่งนะครับก็เรียกกันว่าต้นขี้แรดนะครับ เป็นไม้ที่มีหนามนะครับแล้วก็ ลักษณะจะเป็นใบเหมือน เหมือนเขาจะด่างนะครับ ทุกใบเลยนะครับ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าเขาจะด่างแท้หรือว่าด่างเป็นโรคนะครับผมไม่ ไม่เอาไปนะครับปล่อยให้อยู่แบบนี้นะครับ ในอนาคตก็มาดูเขาใหม่ครับเพราะว่าอยู่ติดกับสวนนะครับ ต้นนี้ก็คือเป็นต้นระงดนะครับ ระงดหรือว่าเป็นต้นฟิโลเดนดรอนใบพายนะครับเนี่ย สวยมากเลยนะครับอยู่ตรงกลางสวนนะครับ ต้นที่เป็นใบด่างเขาก็ ค่าตัวสูงมากเลยนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นพวกต้นลูกชกต้นเล็กๆนะครับเนี่ย เยอะมากเลยนะครับริมสวน จุดนี้ก็จะมีพวกเสน่ห์จันทร์เยอะนะครับ นี่ฮะ ต้นนี้ ไม่มีกลิ่นเลยนะครับตัวนี้ ต้นนี้ไม่มีกลิ่นเลยนะครับ เสน่ห์จันทร์เนี่ย ที่เป็นใบ เขียวๆต้นเขียวเนี่ยก็จะมีเยอะมากเลยนะครับหลากสายพันธุ์ทีเดียวนะครับ ทีนี้การจำชื่อเสน่ห์จันทร์เนี่ยมักจะสับสนนะครับ เสน่ห์จันทร์ล้วนๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นยอดสีเขียวนะครับ ต้นนี้เป็นเสน่ห์จันทร์หอมนะครับ หอมมากเลย เสน่ห์จันทร์หอมเนี่ยหัวของเขาข้างในจะเป็นสีออกแดงๆนะ หอมมากเลย นี่ในจุดเดียวกันก็มีหลายชนิดนะครับ ต้นสีเขียวเหมือนกันนะครับแต่ว่ามีหลายชนิดดูต้นนี้สิครับท่านผู้ชม สวยมากเลยนะครับต้นเสน่ห์จันทร์ นี่ก็คือต้นเล็กนะครับ ต้นนี้ลักษณะใบเนี่ยเหมือนจะเป็น คล้ายกับเป็นเสน่ห์จันทร์ดำป่านะครับเพราะว่าใบเก่า จะเป็นรูปหัวใจน้อยนะครับ เหมือนต้นนี้ นะครับนี่คนละแบบกันนะครับ สองต้นอยู่ด้วยกันแต่ว่าคนละชนิดกัน สวยมากเลย ต้นนี้หูใบติดกันเลยนะครับ นี่ก็คงอีกชนิดนึงนะครับ เสน่ห์จันทร์ต้นเขียวใบเขียวเนี่ยเขามีเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้และก็ ศึกษาให้ดีนะครับผมเองก็ยังรู้จักไม่หมดนะครับเสน่ห์จันทร์ก็มีหลายชนิดเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวสิครับท่านผู้ชม เสน่ห์จันทร์เยอะมากนะครับในสวนนี้ก็มีเป็นพันๆต้นเลยนะครับ ต้นนี้น่าจะเป็นโรคนะครับ ต้นนี้ถ้าดูตามลักษณะยอดนะครับ น่าจะเป็นเสน่ห์จันทร์ดำนะครับเพราะว่า ยอดและใบเขาอยู่ในลักษณะนี้นะครับ หรือหากเพื่อนๆแล้วก็ท่านผู้ชมท่านใดรู้จักก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะครับ ต้นนี้เวลาออกยอดมา ก็จะเป็นยอดสีน้ำตาลมาก่อนนะครับสีน้ำตาลอ่อนๆพอโตขึ้นก็จะเป็นใบสีเขียว ต้นนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเสน่ห์จันทร์ดำนะ เพราะว่าลักษณะใบจะแตกต่างกับเสน่ห์จันทร์อื่นนะครับ พืชที่เห็นอยู่ในจุดนี้นะครับ นะครับ เป็นต้นกล้าของต้นลูกชกนะครับ นี่นะ มีเป็นแสนแสนต้นเลยนะครับ ก็หล่นมาจาก ต้นแม่ของเขาเนี่ยนะครับ นี่คือต้นลูกชกนะครับ ลูกอ่อนที่เขาเอามาทำก็จะเป็น ลักษณะเหมือนลูกจากนะครับ เอามาทำเป็นของหวานทานนะครับแต่ว่า แถวบ้านผมไม่มีคนทำนะครับเพราะว่า คนที่ทำต้นนี้เป็นน้อยมากเลยนะครับเพราะว่ามัน ยางเขาคันด้วยนะครับ ต้นนี้ผมเคยเจอใบด่างนะครับ นี่คือต้นกล้าของต้นลูกชก ต้นนี้นะครับไม่แน่ใจว่าเป็นเสน่ห์จันทร์อะไรนะครับ เป็นต้นสีเขียวนะครับเดี๋ยวจะดูกัน ก็ กลิ่นก็หอมพอสมควรนะครับ เดี๋ยวต้นนี้ผมจะเอาไปปลูกไว้ดู ตอนนี้เจอแล้วนะครับ ต้นที่เป็นใบด่างนะครับ เป็นต้นลูกชกนะครับ หรือที่เขาเรียกกันว่าต้นเนานะครับแถวบ้านเรียกว่าต้นเนานะครับ แล้วผมจะลองเอาต้นนี้ไปดูนะครับ ว่าเขาออกมา จะด่างเพิ่มมาไหมนะครับ มีอยู่สามต้นนะครับ ลักษณะเป็น ด่างเหลืองสองต้นนะครับ แต่ว่าผมจะเอาต้นที่มีใบด่างเป็นเส้นต้นนี้นะครับ ต้นเดียว สุวรรณพญาจงอางครับท่านผู้ชม ต้นเล็กๆนะครับ สูงประมาณสี่สิบเซนนะครับ เป็นชนิดต้นเป็น สีชมพู ลายๆนะครับ สวยมาก ดูเสน่ห์จันทร์ต้นนี้สิครับท่านผู้ชม สูงใหญ่มากเลย ใบสวยมากเลยนะครับ เสน่ห์จันทร์ต้นเขียวเนี่ยก็มี เสน่ห์จันทร์ดำเสน่ห์จันทร์เขียวเสน่ห์จันทร์สีมหาโพธิ์ แล้วก็ ยังมีอีกชื่ออื่นอีกนะครับ สับสนมากเลยเพราะฉะนั้นเราต้องสังเกตใบก่อนให้ดีนะครับ แล้วต้นเขียวเนี่ยผมกำลังศึกษาอยู่นะครับ ผมเจอผมก็พยายาม เอาไปปลูกไว้อย่างละต้นสองต้นเพื่อที่จะเอามาศึกษานะครับ อยู่ริมสวนยางครับ เยอะมากเลยนะครับ ไม่เจอไม้ด่างเลยนะครับท่านผู้ชม เจอแต่ต้นเสน่ห์จันทร์สวยๆนะครับเนี่ยครับ ต้นนี้ก็สวยงามมากเลยนะครับ สูงใหญ่มากเลย นี่คือลักษณะใบของเขานะครับ ก็ มี ใบด่างด้วยนะครับหนึ่งใบนะครับ ไม่รู้ว่าด่างเพราะเป็นโรคหรือว่าด่างอะไรนะครับ สวยมากเลยนะครับ สูงใหญ่มากเลยนะครับเนี่ยความสูงเขา ดูเฟิร์นต้นนี้สิครับท่านผู้ชม สวยมากเลยนะครับไม่รู้จักเลยว่าเฟิร์นอะไรนะ สวยมากเลยนะครับก้านใบก็สวยมาก ดูกล้วยป่าต้นดำต้นนี้สิครับท่านผู้ชม สูงประมาณสิบเมตรนะครับ สูงมากเลยนะครับ สูงขึ้นไปถึงเกือบถึงยอดยางเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ นะครับท่านผู้ชม ส่วนที่ผมอยู่นี่คือส่วนที่ น้องชายผมนะครับ ก็มองไปไกลๆนู่นนะครับ ก็ จะมองเห็นเป็นภูเขาอยู่นะครับ ก็จะเป็นทะเลนะครับ ทะเลตรังฝั่งอันดามันนะครับ ที่ผมอยู่นี่ก็จะมองเห็น เกาะลิบงนะครับ เกาะลันตา เกาะสุกร เกาะลีเปะ แล้วก็อีก เกาะอีกหลายๆเกาะนะครับ ในจังหวัดตรังนะครับ วิวสวยมากเลยนะครับ ตอนเช้าถ้ายืนในจุดนี้ก็จะมองเห็นหมอกนะครับ มองเห็นหมอกขาวไปเลยนะครับ สวยมากเลยนะครับ ด้านล่างก็จะมีแต่สวนยางกับสวนปาล์มนะครับ ที่เรามองเห็นอยู่นะครับ จะไม่มีทุ่งนาหลงเหลืออยู่เลยนะครับ ทุ่งนาหายไปตั้งแต่อายุผมยังไม่ถึงยี่สิบนะครับ ทุกวันนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับ ไปกันต่อครับ เจอบอนพญาจงอางด่างอีกแล้วนะครับ แต่ว่าด่างไม่เยอะนะครับ นะครับ ต้นนึง ดูพลูช้างพวกนี้สิครับท่านผู้ชม บ้านผมเนี่ยพลูช้างแบบเขียวๆเนี่ยเยอะนะครับ แต่ว่า ใบด่างไม่มีเลยนะครับ แบบพลูช้างด่างไม่มีเลยนะครับ ที่นี่นะครับ นี่ในสวนยางนะครับ อยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ ในสวนเนี่ยจะมีต้น อะมีเรียมมีเดียมเยอะมากเลยนะครับ ขึ้นอยู่ทั่วไปเลยนะครับ ตั้งแต่แบบ ที่ยังเป็นรุ่นเยาว์ จนมากลายเป็นใบที่ฉีกแล้วนะ เยอะมากเลยนะครับ ต้นไหนที่ขึ้นตอไม้ได้เขาก็จะ สวยแบบนี้นะครับท่านผู้ชม นี่นะ สวยมากเลยนะครับ นี่อยู่ในสวนยางนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับบนพื้นเนี่ย ตอนนี้ลงมาถึงข้างล่างแล้วนะครับท่านผู้ชม ไม่ได้ต้นไม้ด่างเลยนะครับ ได้มา ต้นเล็กแค่สองต้นนะครับ ก็ขอบคุณที่ ติดตามรับชมแล้วก็กดติดตามเป็นเพื่อนกันนะครับ วันนี้ก็ต้องจากลาไปก่อนนะครับ ขอให้มีความสุขโชคดีในทุกช่วงเวลาด้วยกันทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ